สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาป้อนนะคะ
ของคุณแม่ลีลาวดีค่ะอวยพรให้แม่ก่อนก่อนไปป้อน
ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยค่ะ
ก็มีนะคะ กล้วยในตะกร้านะคะ12หวีนะคะ เราจะเอาไปให้ ป้าแก้วกับน้องกีแล้วก็ผลไม้10ตะกร้า เราจะป้อนลุงทองคำกับแม่พลอยนะคะ ไปป้อนไหนก่อน
ป้อนนี่ก่อน
ป้อนพี่พลอยก่อน เอาตะกร้าที่ ไปนะคะ ไปป้อนพี่พลอยกันนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะที่มาเมตตานะคะ ออเดอร์ กล้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ ให้น้องช้างทั้ง4เชือกนะคะ น้อง พี่พลอยจะได้5ตะกร้า ลุงทองคำ5ตะกร้านะคะจักรีกับป้าแก้วจะได้กล้วยคนละ6หวีนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ลีลาวดีด้วยนะคะ นี่น้องปอจะป้อนให้นะคะ เอาโยนเลยเหรอ มีสับปะรดมีแตงกวานะคะ ผลไม้ตะกร้า ที่อาหารโปรดนะคะของสาวพลอยนะคะ เนี่ยค่ะน้องก็จะให้พี่พลอยนะคะ กินไปเรื่อยๆ ปกติเรามีตะกร้านะคะ ใส่อาหารให้เขาอยู่นะคะ แต่ทีเนี้ยตะกร้าเขา เวลาเขากินเสร็จแล้วเขาก็เอาไปเหยียบพังหมดนะคะ ตอนนี้เหลือแต่ ตะกร้าเก็บขยะใบเดียวนู่นนะคะ ใบแดงๆนะคะ ใบเดียว ต่อไปก็ไปหาลุงทองคำลุงตกมันนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดให้คุณแม่เนาะก็ขอประทานอภัยนะคะ คุณแม่เนื่องจากสุขภาพไม่โอเคนะคะ ก็มามืดนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่า ลูกสาวเขาติดงานกิจกรรมโรงเรียนนะคะแม่นะคะ ก็เลยมาป้อนให้คุณแม่มืดนิดนึง นะคะ ก็ขอประทานอภัยแม่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เห็นแต่งาขาวๆของคุณลุง ก็ยังไม่หยุดตกมันนะก็จะขยะเต็มนะคะ เต็มอยู่ นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปหาน้องจักรีกับป้าแก้วนะคะ ก็จะเป็นกล้วย นะคะ ลุงตกมันเราก็ต้องขออนุญาตแม่โยนนะคะ นะคะพายทองคำ น้องจักรียังไม่มาจากป่านะคะแม่นะคะหนูก็เอาวางไว้ที่หลักนะคะ เดี๋ยวน้องก็กลับมากินนะคะ มืดแล้วก็ยังไม่มา อันนี้ป้าแก้วนะคะ โยนให้ป้าแก้วนะคะ มืดหน่อยนะคะ แม่จ๋าหนูมามืดขอประทานอภัยนะคะ สุขภาพก็ <laughs> ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ก็ขอประทานอภัยคุณแม่ลีลาวดีด้วยนะคะ มาป้อนให้มืดเลยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมาอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ขอบคุณนะคะ
นะคะ ก็เนื่องจากว่ารอน้องปอเนาะน้องปอก็นะคะ ก็จะจบม.3นะคะก็จะขึ้นม.4นะคะ กิจกรรมก็เยอะนะคะ กิจกรรมน้องเยอะ ก็เลย มืดนิดนึงก็ขอประทานอภัยคุณแม่ลีลาวดีด้วยนะคะ คุณแม่คะ หญ้า นะคะ ที่คุณแม่เมตตานะคะ ช่องพายวันชัยนะคะเขามาส่งให้แล้วนะคะ แล้วก็อะไรนะ กล้วยนะคะ กล้วยก็มาส่งแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ มากๆเลยนะคะ ที่เมตตาน้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ได้มีกล้วยหวานๆมีหญ้าหวานๆทานนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการขอให้ร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวน้องจักรีนะคะ แม่ควานเขาขอประทานอภัยนะคะแม่ เพราะว่าตอนนี้แม่ควานก็ลุกไม่ค่อยไหวนะคะ ก็ต้องรอน้องปอนะคะ น้องปอก็เป็นหลักนะคะ แล้วก็ สาธุบุญด้วยนะคะ ผลไม้นะคะ20ตะกร้าวันนี้นะคะ ขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของเรานะคะ ขอบคุณจริงๆนะคะแม่ นะคะ ในยามที่หนูท้อหนูเหนื่อยหนู มีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาทีเดียวนะคะแต่คุณแม่ก็มาเติมกำลังใจมาเป็นกำลังใจนะคะ ให้หนูได้มีแรงสู้ต่อนะคะ หนูพูดไม่ออกแม่หนู พูดไม่ออกน้ำตาคลอเบ้าเลยแหละด้วยว่า นะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณแม่ค่ะนะคะ ที่เมตตาหนูแล้วก็น้องช้างทั้งสี่เชือกนะคะ ขอบคุณคุณแม่จริงๆนะคะ มันพูดไม่ออกจริงๆนะคะ คุณแม่นะคะ ขอให้คุณแม่และครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอให้ สวยๆรวยๆนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณแม่จ๋านะคะ หนูเห็นน้องช้างมีอาหารกินหนูก็ดีใจแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดู อ้อยกับ เอ้ยไปดูกล้วยนะคะ ไปดูกล้วยกับหญ้าหญ้าก็กินไปจน ประมาณ40-50มัดแล้วแหละ
เข้าใจไหม เออเอาไปแล้วนู่นนู่นเอาไปหมดแล้ว เอาไปไหนนั่น
โอ้ย นี่นะคะแม่กล้วยกับหญ้า
ไปยืนอยู่กับเธอนั่นแหละมีแต่มด
นะคะ
ฝนมันตกวันตรงไหนมันแห้งมันอยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ยค่ะกล้วย กับหญ้านะคะ หญ้าก็กินไปเหลือแค่นี้ค่ะแม่ นะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตานะคะ ครอบครัวของเรานะคะ คลิปนี้ไลฟ์นี้ขอไปก่อนนะคะแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ